เสียงมันออกอยู่แล้วพี่แต่หนูจะดูในนี้เอา
อ่าอ่า เออ <laughs> อ่าดูท่า มายัง ดังๆหน่อย มีคนดูยัง
ยังไม่มีคนมา
คนยังไม่มา
ยัง
ไม่ได้เอามา
นะ ภาษาตะลุง อยู่กลางแดดเราไม่เห็นหน้าจอเลย
เออเออนี่มาขึ้นง้างหน้านี่
ต้องช่วยกันแชร์ก่อน
ไม่มีโทรศัพท์แชร์
พี่ไอ้นี่แชร์
ก็ฉันบอกกันไม่ถนัด นี่ให้มันขึ้นบนงานนี่ มันให้ขึ้นไปเหยียบข้างบนนั้น <laughs> ก็ให้ จิ้ม พอ ลงมา
มาแล้วคนเริ่มมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวตกนะ
มึงก็ทำไม่ได้ งามันงา
นะ สาม
สี่คนแล้วสี่คนแล้ว
สาม
เต้นเหนื่อยไหมเนี่ย แจกเสื้อนะคะ
มาแล้วค่ะ
ไลฟ์นี่แจกเสื้อนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ
คือวงบีไม่ต้องใส่ไม้อะเหมาะสุด
เสื้อค่ะ
เปิดเลยพี่สิบคนแล้ว
ไม่ไม่ใส่กับ
ได้แล้วจ้ะ
อ่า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 
โอ้เหนื่อยเหงื่อ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคย วันนี้พร้อมด้วยผม พร้อมด้วยคุณน้ำและ น้อง
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญของเรา
หกกระดี
ชื่อหกกระดี
หกกระดี
สำหรับที่เข้ามานะครับ อย่าเพิ่งรีบออกไปไหน วันนี้เรามีเสื้อยืดมาแจกกฎกติกาง่าย ๆ ครับนะขอเชิญน้องหกกระดีโชว์คำถามนิดนึง
กดอะไร
หนึ่งนะคะ กดไลค์ค่ะ แล้วก็กดแชร์นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเงื่อนไขใช่ไหมคุณน้องหกกระดี
อันนี้เงื่อนไขคือให้กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็มีคำถามค่ะ
คำถามมาว่า
คำถามว่าตากับยายไปตลาดแล้วใครอยู่บ้าน
เออ
ตากับยายไปตลาดใครอยู่บ้าน
อืมอื
อ่าง่ายๆ
ม ค่ะแล้วก็
ขั้นตอนยังไงเอามาอธิบายใจเย็นๆช้าๆไม่ต้องรีบ
อืมอ่ะช้าๆใช่ไหมคะ
อ่ะ
อ่า
กดไลค์ค่ะ
อ่า
กดแชร์ค่
อ่า
อ่า
ะ และคือลุ้นรับรางวัลเนี่ยลุ้นลุ้นรางวัลเนี่ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เสื้อหนึ่งตัวนะคะ คือคำถามมีอยู่ว่า
ว่า
เออบ้าน
อะไรนะใหม่ทีดิ
เดี๋ยว
เออบ้าน
เอามาเอาไป คำถามมีอยู่ว่า
เออบ้าน
ใครอยู่ว่าอะไร
ไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดนึงนิดนึง
เอออย่างบ้าน
วันนี้เราจะเล่นเกมคำถามมีอยู่ว่า
อะไรนะคำถามทิ้ง
หนึ่งบ้าน
โอเคกูรู้เรื่องแล้วอีนี่ขาดยา อีหกกระดีขาดยา เอาง่ายๆช้าๆชัดๆนะ
อ่ะ
ตากับยายไปตลาดใครอยู่บ้าน
อ่าโอเคใ
อ่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครตอบถูกเรามีอะไรให้
อ่า ตากับโอ้ยสวัสดีสามสิบหกคนดู
สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งรีบออกค่ะวันนี้พรีเซนเตอร์เราสวย
เออแจกเสื้อแจกเสื้ออย่างนี้ กดไลค์กดแชร์และตอบมาว่าตากับ
แจก
ตากับยาย
ยายไปตลาดขายอยู่บ้าน
อ่า
ง่ายๆเราจะเขาเรียกว่าจะ ควานจับมาสามรางวัล
ซุมซุม ซุมจับสามรางวัล
นะ นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาในคอนเซปต์ที่ว่ารถโฟล์คลิฟท์ขับง่ายภายในห้านาที
ห้านาที
แต่ว่าหนูเต้นห้านาทีนี้เหงื่อแตกเลยค่ะ
เออแนะนำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมเจ๋งนะครับเป็นทีมขายรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ซึ่งทุกท่านก็เข้ามาสอบถามกันมากมายอยู่ในช่วงนี้นะฮะหลายๆคนเลยนะเข้ามาสอบถามกันก็ซื้อกันบ้างก็มี
ใช่
เอาไปเปรียบเทียบกับรถเก่าก็มีเราอธิบายกันสักนิดหนึ่งคุณนาอธิบายเรื่องรถทำไมต้องซื้อรถโฟล์คลิฟท์แชมป์
รถโฟล์คลิฟท์แชมป์ ทำไมถึงต้องซื้อรถโฟล์คลิฟท์แชมป์คือเป็นรถ
สวัสดีสี่สิบห้าคนดู
เป็นรถนำเข้าเป็นรถใหม่ไม่ใช่รถมือสอง
ครับ
ซึ่งข้อดีของเราก็คือราคา
ราคาย่อมเยา
อ่าราคาเราย่อมเยาวกว่า
อ่า อ่า
มีให้บริการตรวจเช็คให้
มีใช่มีช่างบริการตรวจเช็คนะคะแล้ว
เออ
ให้
ก็รับประกัน มีรับประกันจริงไหมพี่น้ำ
ใช่ใช่ค่ะเราก็ตรวจเช็คให้เป็นระยะเวลาสองปี สองปีเต็มค่ะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยมีช่างทีมงานเราออกไปบริการถึงหน้าบ้าน
แล้วก็เรื่องอะไรเรื่องอะไรก็คือว่าทางเรามี
มีพร้อม
มีเพียบพร้อมไว้รับประกันไว้ดูแล
ใช่
คุณลูกค้าที่ซื้อไปแน่นอนค่ะ
ใช่
สรุปง่ายๆครับนะฮะรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ที่จะต้องซื้อรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ง่ายๆเลยคือว่าหนึ่งคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไป
ใช่
ใช่
ซื้อรถมือสองราคาสองแสนเอ่ยสามแสนหรือแสนกว่าบาท
ซ่อมบ่อยเสียบ่อย
ซ่อมบ่อยเสียบ่อยน้องหก
อ่า
ใช่
กระดี่แนะนำไปแล้วว่าซ่อมบ่อยเสียบ่อยไม่คุ้มกับเงินที่ลงทุนไปลงทุนไป่แสนกว่าบาทนี่อาจจะกลับไปกลับมาแล้วร่วมสองแสนสามแสนสี่แสนก็มี่ตัดสินใจดีกว่าครับซื้อรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ใหม่
ใช ใช ใช่ค่ะ
สบายใจกว่าเยอะไหนจะเรื่อง
ใช่
เรามี
ของมีบริการหลังการขายมีบริการเรื่องอะไหล่พร้อม
ใช่
นอกจากนี้
บริการจัดส่งให้ทั่วประเทศถ้า
และที่สำคัญครับดาวเริ่มต้นเพียงแสนกว่าบาท
ใช่แสนต้นต้น
แสนต้นต้น
แล้วก็แต่งวดหมดไวมาก
เออแสนต้นต้นไม่ต้องใช้คนค้ำใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
ใช่
ไม่ต้องใช้คนค้ำย้ำอีกสักหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ
อืม
เนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคย้ำอีกสักหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็และย้ำเกม
ยำเกมค่ะกด
กดไลค์กดแชร์หน่อย
ลูกค้าถามว่าไปนานหรือยังเพิ่ง
ไลค์ค่ะ
อ่ะฮะ
ไลฟ์เออแต่แก้เขาบอกเดี๋ยวเขาไปเขาถามว่าไลฟ์นานหรือยัง
อ๋อ เพิ่ง
เพิ่งไลฟ์
อ่าละ
เพิ่งจะ
ค่
เพิ่งเพิ่งจะ
ไลฟ์เพิ่งจะไลฟ์
ะ
ไลฟ์ค่ะ
อ่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรายังอยู่กันอีกนาน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหนีอย่าเฝ้าหนีค่ะ
เออกฎกติกาง่ายๆคือ
กด
กดไลค์ค่ะ
แล้วก็
อ่า
กดแชร์ค่ะ
แล้วก็มาคอมเมนต์ทายคำถามที่ว่า
ตากับยายไปตลาดใครอยู่บ้าน
เออไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
เออ
ตากับยายไปตลาดใครอยู่บ้าน
เออ เออ
เออใครอยู่บ้านเด้อ
วันนี้
อุ้ยเสียงหนูไม่ต้องใช้ไฟแล้ว
วันนี้เราขับโฟล์คลิฟต์ง่ายๆภายในห้านาที
อ่าคอนเซ็ปต์
หัวข้ออะไร
ก็คือคอนเซปต์ของเรา
ง่ายๆเดี๋ยวก่อนนะเราบอกก่อนเราแนะนำก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานสถานที่ประกอบของรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะฮะ
ใช่
บริษัทเราเนี่ยจำหน่ายรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ส่งทั่วประเทศเลย
ใช่
มีบริการเรื่องไฟแนนซ์มีเรื่องอะไรพร้อมและมีรถ service ให้การันตีในเรื่องของ
การตรวจเช็ค
ถูก
ระหว่างการใช้งาน
ครับ
มั่นใจได้เลยว่าเรามีการบริการการตรวจเช็คระหว่างการใช้งานตลอดอายุการใช้งานของท่านไม่ว่าจะอยู่ในประกันหรือนอกประกัน
ครับ อ๋อ
เขาถามมาว่า
คุณสวัสดีคุณป๋องแปงเขาถามบอกว่าเออไม่ใช่เขาถามว่าตากลับเนี่ยยายไปนานหรือยังยาย
ไปตลาดนานยัง
อ๋อ ตากับยายไปนานหรือยัง ตากับยาย
ไปสักพักแล้วนะ ไปสักพักตากับยายไปตลาดขายอยู่บ้าน
ไปนานแล้ว ไปสักพักแล้ว
เออไปสักพักแล้วนะโอ้โหคุณป๋องแปงแหม
เล่น
น่าจะหยิกจังเลยมุกนี้
มุกนี้มา มุกนี้มา
มุกมุกนี้มาโหน้องหกกระดี่แทบจะหงายท้อง
เอ อ
อย่า
เออ
เราก็นึกว่าไลฟ์
ผวนคำ
เออ
นานหรือยังไม่ได้เราเพิ่งมา
เออ
ชื่อ
ตาอยู่บ้านเพราะตากลับตาอยู่บ้านเพราะตากลับ
ชื่อ ชื่อหกกระดีอย่าอย่าผวนคำนะคะ
ส่วนใหญ่
ใช่มันเป็นคำเฉพาะห้ามผวน
เออใครตอบถูกนะแค่ทำตามกฎกติกาของเราคือหนึ่งแชร์กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เรามาแค่นั้นเองนะครับเออง่าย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 
กดไลค์ กดแชร์
แล้ว
ง่ายๆเรา
อ่า
เราจะ
แจกสามรางวัลเสื้อโชว์เสื้อสักนิดนึง
สุ่ม สุ่มกี่รางวัลครับน้อง
สามรางวัลค่ะเอาไปสามโต
สาม สามตัวเอ๊ะน้องหกกระดิ่งคนที่ไหนเนี่ย
เนื้อผ้า
คนอุดรธานี
คนซาอุดรซาอุดรมีอะไรเด่นดัง
ค่ะสาวอุดร โอ้อย่าถามค่ะเยอะ
อะไรบ้าง
เป็ดน้ำ <laughs> เกี่ยวอะไรเดี๋ยว อย่าถามหนูหนูไม่รู้
<laughs> คือเรามาเรา
มันเข้า
บ้านชิ
เนี่ยระหกระเหินจากถิ่นกำเนิดบ้านเกิดเมืองนอน
ใช่ ค่ะ
จากแดนอุดรธานี
ค่ะ
มาร่ำมาเรียนหลายปี
ค่ะ
ก็มามีสามีอยู่ที่กทม
ค่ะ
เออ
นี่นะครับ
โอ้พี่
โอเค
เป็นไง
สมสมชื่อมากเลยรู้เนี่ย
เออกระดูกกระเดี่ยวกระดอกระเดี่ยวหักไปให้หมดนะ
จ้างสามร้อยหนูทำห้าร้อยเหรอ
เออนี่คุ้มคุ้มค่าคุ้มค่านะครับอย่างที่เราได้เรียนไปตั้งแต่เมื่อช่วงต้น
เออ
ค่ะ
นะว่ามั่นใจนะครับจะซื้อรถโฟล์คลิฟท์แชมป์เก่ากับใหม่ ให้เลือกรถใหม่ดีกว่านะครับสำหรับรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ของเรา
ค่ะ
รับประกันด้วยโอ้โหมันจะมาคนบนช่องราคาก็ไม่แพงนะ
เรา พี่เจ๋งเราเรา
มันเหมาะสำหรับร้านวัสดุหรือร้านที่กำลังก่อร่างสร้างตัวเพราะราคาของเราย่อมเยา
ใช่ ใช่ราคาย่อมเยาเหมาะมาก
ครับ
เริ่มต้นที่แสนสี่แสนกว่าบาทเอง
เลย
นะ
ใช่
อ่าดาวแสนต้นๆ
ใครอยากจะมีความต้องการว่าจะจากจะได้แบบเป็นงาอิงเป็นติดบุ้งกีจะทำไอ้นู่นจะความสูงไอ้นั่นจะอย่างนั้นจะอย่างนี้
จะตัก
จะงัดขึ้นงัดลง
อ่า
อืม
ทักเข้ามาสอบถามทางช่องทางของเราได้เลย
ได้ อ๋อมันมีโปรอีกอย่างหนึ่ง
เออโปรอะไรโปรอะไร
สามตันสามเมตรเราแถม side shift ให้ฟรีด้วย
ฮะ
อ่า
เอ ออยากจะรู้ข้อมูลทักมาทักมา
อ่าค่ะ
ช่องทางในการติดต่อก็คือ Facebook ของเราพิมพ์ไปเลยว่ารถโฟล์คลิฟท์แชมป์
ใช่
ค่ะ
เข้ามาสอบถามได้เลยหรือ
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ห้าหกสองสองหนึ่งห้าห้าห้าค่ะ
จำง่ายมากๆนะครับจำง่ายมากๆนะครับ
โอเค
ห้าค่ะ
กับเบอร์โทรศูนย์ห้าหกสอง สองหนึ่งห้าห้า
ห้า
กลับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับคอนเซปต์วันนี้ที่เราบอกว่า
ขับโฟล์คลิฟต์ง่ายๆภายในห้านาที
เออ
ก็วันนี้จะเป็นเป็นเซลล์
ใครขับคะ จะเป็นใครขับเออพี่น้ำขับ
เซลล์น้ำ <laughs> สาธิต
บอกก่อนนะว่ายังไม่เคยขับเลยนะผมรับเลยนะ
ไม่เคยขับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกรับเชิญ
เรามาดูที่ตัวรถก่อนนะเรามาดูที่รถก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราเชิญแขกรับเชิญเราก่อน
อ่า
คนนี้ก็จะเป็นช่างบริการของเราท่านหนึ่งที่ออก
ยังยังไม่ต้องรถช่างแกขึ้นไปก่อนเลย
โอ้ ยมันจะดีเหรอ
อ่าอันนี้คือรถนะโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับขนาด สามตันสามเมตรนะครับ
สามตันสี่เมตร
สาม
เอาสามตันสี่เมตร
ตันสูงเสาสูง
นะครับ CX สามศูนย์สี่ศูนย์
ค่ะ
เบาะ
นะ
ตัวตัวนี้จะสไลด์ สไลด์ชิปได้ใช่ไหมพี่
เออ side shift
ไซส์
เออ
ได้
ชิป
สไลด์ชิป
นะตัวนี้มี side shift ด้วยนะครับความสูงของตัว ตัวยกนะครับสูงเนี่ยเรายกได้ถึงสามเมตรด้วยกันไอ้สี่เมตร
สี่เมตรค่ะ
สี่เมตรแต่ว่าน้ำหนักยกเนี่ยคือประมาณสามตันนะครับระบบการใช้งานนะครับทันสมัยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยระบบตัวคันยกคันโยกต่างๆนะครับเรียกได้ว่า เอ่อมันมาแรงจริงๆรุ่นนี้และคนก็ให้ความสนใจสูงมากๆเสียงที่เสียงเบาไป
เราเหรอมาครับค่ะ
ขอโทษทีนะครับเสียงเสียงเบาไปเหรอไม่ค่อยดีขอโทษที ไม่ดัง
เปลี่ยนไหม ของพี่ดังไหม
อ่ะโอเค ไมค์พี่เจ๋งเบามาก
ดูไมค์ดิ
ไม่เป็นไรครับยังไงตะเบรกไปเลยวันนี้ได้ยินไหม ขอบคุณสำหรับคนแนะนำด้วยนะจ๊ะ
<laughs>
หายขาด เออ
เออ
เออพี่พี่เร่งรบกวนพี่เร่งโทรศัพท์ของพี่นิดนึงนะ เออ ไม่เป็นไรช่วยกันแนะนำดีมากสวัสดีที่แปดคนดูโอ้โหจะสามสิบคนดูตกเลยเต้นใหม่ดิ
ฮะ
เต้นใหม่
ให้หนูเต้นอีกเหรอ
เออเต้นใหม่เรียกลูกค้าเข้ามาหน่อย
รอบนี้เต้นรอบนี้ผมว่าเขาจะหนีแล้วเนี่ย
คู่แข่งน้องออยลอยจูบ
โอ้
เออ
นี่
โอ้พี่แขวนหูหนูไม่เอาพี่โอ้ยขนาดไม่ติดตามข่าวเลย
เออหกกระดี่หกกระดี่อันนี้ อย่างนี้ที่ดูหนูไอ้ตากล้องมาดูเนี่ยมาดูอุปกรณ์ดูเป็นไงเนี่ย ทันสมัยไหม ใช้งานง่ายใช่ไหม ใช้งานง่าย
ไม่เชิญเขาแต่
นี่อันนี้ยกอันนี้เป็นตัวยกความความสูงยกขึ้นยกลงอันนี้กระดกนะนะอันนี้ซ้ายขวาซ้ายชิปเนี่ยง่ายๆอ่ะ
ยกขึ้นยกลง เทหน้างัดขึ้น
เออ
อันนี้ยกขึ้น
เออ
วางลง
อืม
อันนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
เออ
อ่าจะมีสามตัว
ข้างล่างอะพี่ข้างล่างอะ
ข้างล่างก็
คันเร่ง
คันเร่ง
คันเร่งเบรก
เบรกสองข้าง
คลัตช์ เดินหน้าถอยหลังเกียร์
เดินหน้าถอยหลัง
ของคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะโชว์อ่ะให้คุณน้ำ
ใจเย็นให้เรียกช่างเข้ามาก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวช่างทีหลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาแป๊บนั้นนะคะเดี๋ยวโฆษณาแป๊บกดไลค์กดแชร์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ให้ให้ อ่ะคนน้ำ อ่าเล่นเกมหน่อยเร็ว
เล่นเกมหน่อยนะคะอยากแจกอยากแจกค่ะแจกคุณยายไปตลาดใครอยู่บ้าน
ว่ามาว่ามา เออ เออเออเออ
ถ้าคุณยายไปตลาดใครอยู่บ้าน
อีกตัวหนึ่งทันสมัยสำหรับคนที่ขาสั้น
เออ ครับผม
อ่าเราเลื่อนเบาะเข้ามาได้
เลื่อนได้เลื่อนเบาะได้
เออแต่ที่สำคัญนะบางท่านบอกเอ๊ะฉันอยู่ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหนท่านโทรมาท่านทักมาถามเรา
ค่ะ
เรามีตัวแทนจำหน่ายหลายที่
ค่ะ
นะตัวแทนจำหน่ายแต่ว่าเออถ้าท่านอยากจะรู้ข้อมูลท่านโทรมาที่สำนักงานใหญ่ก็ได้เราอยู่ใกล้ตรงไหนก็จะแนะนำไป
อืมใช่
เนาะอ่ะสตาร์ทหน่อยสตาร์ทโชว์หน่อย
อ่ะสตาร์ทเลย
เออสตาร์ท
โอ้
อ่ะตอนนี้ไหนลองยกงาขึ้นสูงดิ เออยกเลยเนี่ยนี่นะ ง่าย ง่ายมากนะ แล้วแล้วนะ ไปด้วยไปเลย ไปไป ไปเออ เอาลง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 เนี่ยใส่นี่ เอาลง เอาลง อ่า เอาลงลงลง เอ็กเอ็กเอ็ก ตามต่อเลยไปยกหลังไม้มา
เฮ้ย
หลังไม้
จะดีแล้ว
อ่า อ่า เอาเลย พอแล้วพอแล้ว อ่า ไงไงบอกแล้วมันไว้แป๊บเดียวงัดขึ้น ไปนั่นแหละงัดเลย เป็นไงครับนี่ผู้หญิงนะ ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงแท้ๆเลยไม่ใช่ผู้ชายนะ เลยให้ยก ตัวเปล่านี่เนี่ยยกสูงอีกสูงยก
โอ้ย
ยก ในกิจกรรมภาคจังหวัดนครนายกนะครับเอาลงหน่อยลงโชว์หน่อยลงโชว์ลงโชว์ ลงโชว์หน่อย ตอนนี้คุณน้ำเขาจอดไฟสองได้นะครับโดยที่ยังไม่เคยออกเลยนี่คือวันแรก นี่การยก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  ถอยหลังเลยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง ถอยมาถอยมา โอเคถอยไปถอยไปถอยไป โอเคยกยกไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวจะดูสายชิปกล้องมาใกล้กล้องมาใกล้ อันนี้คือความพิเศษนะสะดวกในการใช้งานมากๆเลยสายชิปนิดหน่อย อันนี้เวลาถ้าเกิดเราจะยกของใช่ไหมของมันหนักของมันเบาเราขี้เกียจกลับรถกลับลาเราใช้สายสายชิปนะครับเราทางซ้ายขวายกได้เลย
สำหรับ สำหรับที่
นะยกเลยยกขึ้นสูงอีก
สำหรับ สำหรับของที่อยู่แบบไม่ตรงแล้วเราไม่สามารถเข้าได้แล้วก็ขยับงาไปซ้ายไปขวา
เนี่ยฮะง่ายๆฮะทำง่ายๆแต่ความเป็นจริงแล้วการใช้งานที่เราแล้วมันจะเป็นอันตราย ที่เราเราบอกว่ามันง่าย ง่ายมันง่ายใครก็ทำได้ ทำน้ำออกมาแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชำนาญนะเราขออนุญาตเชิญนะคุณ
ช่างเอี้ยง
เสียงเสน่ห์นะครับเดี๋ยวคุณเอี้ยงจะมาร้องเพลงให้หนึ่งผลงานเพลง
<laughs>
เออเป็นเพลงครับอันนี้ขอนิดนึงนะฮะคุณเอี้ยงร้องเพลงนิดนึง
แต่พี่เก่งอะเสียงเบาอะ
ร้องร้อง
เอา เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณเอี้ยงร้องเพลงเพลงหนึ่งนะฝากเสียงหน่อยอันนี้คือเป็นช่างนะครับแต่มีความชำนาญในเรื่องการใช้เสียงเพลงมากๆเลย
ครับ
อ่ะ
หนึ่งเพลงอ่ะ ขอเสียงตบมือกับแฟนๆหน่อยครับ
สักเพลง เสียงเอาเอาไม้พี่น้ำเอาไม้พี่น้ำเอาไม้พี่น้ำค่ะ
เต่าอะไรเงี้ย อ่ะเต่าเต่าเต่า
เอาไม้พี่น้ำค่ะ
เต่าตีตีค่ะ
ช่างเอี้ยงเอาเอาไม้นี้
ตีตีนเดินมา
พี่ลองดูกัน
อ่ะ
อ่ะอันนี้โชว์โชว์โชว์เสียงอ่ะโชว์เสียงอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
มันไม่ดังแล้ว มันไม่ขึ้นแล้ว ตอนแรกขึ้นอยู่ ตอนนี้ไม่
โอเค เต่าต่อเลยพี่เอี้ยง
เต่าอะไรเงี้ย
เต่าเลยเต่าต่อ
อ่า
เต่าต่ออะไรเงี้ย
อ่า
ต้องเต่าหลวงพ่อพัดเงี้ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามาแจกดีกว่าครับ
ต้องต้องรอแอดมาก่อนเต่าหลวงพ่อพัดอะ
อ้าวเร็วเร็วเร็วร้องเพลงหนึ่งเพลงโชว์แฟนๆที่กำลังรอชมอยู่
ฮะ
อันนี้เป็นช่างนะอารมณ์ดีมากๆนะครับ
ขอเสียงนะครับ
ใช้
ปรบมือต้อนรับเฮ
อ่าตบมือร้องร้องหน่อย
อย่างนี้ก็ต้อง
หนึ่งสองสาม
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พอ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 
จะบอกว่า
ใครอยากจะฟังแบบเต็มๆนะเข้ามาที่บริษัทของเราได้เลยเข้ามาสอบถามได้เลยอันนี้เป็นน้ำแจ่ม
น้ำจิ้ม
อ่าโอเคคุณเย่ครับนะฮะอันนี้ถือได้ว่าเป็นช่างที่เชี่ยวชาญนะครับในการดูแลในการใช้งานนะรถโฟล์คลิฟต์นะครับ เดี๋ยวคุณคุณเอี้ยงลองโชว์นิดนึงนะให้แบบรวดเร็วและทันใจ นะครับ โชว์นะครับโชว์ขับเดินหน้าถอยหลังวนซ้ายวนขวาให้ดูนิดนึงนะครับอ่ะ
โชว์
แฟนๆที่ชมอยู่ในตอนนี้นะครับนะ
เนี่ย
ได้ยินไหม
แฟนๆที่ชมอยู่นะครับอย่าลืมนะครับเรายังเล่นเกมกันได้อยู่นะเพียงท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วทายมานะครับว่า
ได้ไหม
ตากับยายไปตลาด ใครอยู่บ้านนะ ตากับยายไปตลาดใครอยู่บ้านอันนี้เราจะโชว์ให้ดูนะครับอันนี้คือเป็นผู้ชายเป็นสาธิต
อันนี้เป็นการสาธิตของช่างที่ผู้ชำนาญ
ช่างที่ประจำนะครับที่อยู่บริษัทของเราเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นการออกนอกพื้นที่อันนี้คือการขับโชว์ให้ดูเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเดินหน้ามันสะดวกสบายครับแล้วมันเป็นรถใหม่ นะเป็นรถใหม่นะครับสามารถใช้งานได้ตามความต้องการของเรานะครับแล้วก็ อีกประการหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่ารถโฟล์คลิฟท์แชมป์เนี่ยที่มันคุ้มก็คือหนึ่งเรามีศูนย์บริการสองเรามีการรับประกันด้วยนะครับพอมีการรับประกันเสร็จปุ๊บเวลามันมีการเสีย
ใช่
หรือมีการแจ้งซ่อมเข้ามาหรือตลอดอายุการใช้งานเนี่ยนะเรามีการรับประกันเนี่ยลูกค้าก็สบายใจในเรื่องของการ การใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่างานจะสะดุดใดๆนะฮะ
อันนี้คือขับ
เมื่อเปรียบเทียบกับรถมือสองนะครับท่านอาจจะซื้อในราคา
ขับขี่โดยผู้ ผู้ชำนาญการของเรา
สองแสน นะครับหรือ สองแสนห้าหมื่น แล้วท่านจบจริงครับ แต่หลังจากนั้นในเรื่องของการบริการหลังการขายหนึ่งอะไร สองทีม service ไม่มีท่านก็ต้องเสียเวลาเวลานะครับถ้าต้องไปตามหาช่างอะไรพวกนี้เองอะไรเองด้วยนะครับสร้างความ ลำบากกับตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมแนะนำดีกว่าครับท่านเลือกรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ใหม่นะฮะที่มีการรับประกันหลังการขายดูแลหลังการขายนะฮะเรียกได้ว่าท่านจะไม่ผิดหวังแล้วกันนะครับ ส่วนท่านใดต้องการนะครับที่อยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผ่อนนะครับ เรื่องของการการเป็นเจ้าของดาวเริ่มต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำ นะอยู่จังหวัดไหนไปใช้งานอะไรต้องการความสูงเท่าไหร่ นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถาม ในเพจรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ได้เลยนะครับส่วนที่ชมอยู่นะครับนะอย่าลืมเล่นเกมกันนะครับตากับยายไปตลาด
ใครอยู่บ้าง
ใครอยู่บ้าน
เอ่อหนูเสริมนิดนึงนะ ต้องเป็นคนที่ขึ้นหัวผู้แชร์นะคะ ถึงจะได้รางวัลนะ
เออ เราแจกสามรางวัลนะครับเราแจกสามรางวัล
ใครที่ยังไม่ได้แชร์นะคะให้กดแชร์ด้วยนะคะอ่ามีคนทายถูกแต่ว่าไม่กดผู้แชร์นะคะ ให้กดผู้แชร์ด้วยนะ
ครับ
ให้มันขึ้นหัวผู้แชร์นะคะ จะได้รางวัลนะคะ
เราแจกสามรางวัลด้วยกันนะครับนะเราจะจับแจกเลย อาจจะยี่สิบนาทีได้
แก แกนำ ให้พี่เอี้ยงหน่อยดิ
พอแล้วเนี่ย
ขับแล้วอ่ะ ให้เขา
อ่าโอเคโอเคนะจบแล้วเนี่ยอันนี้คือการทดสอบเนี่ยได้การบังคับการทรงตัวเป็นไงครับเนี่ยเป็นไง นะครับ
เฮ้ยรองเท้าพังไปอีกแล้วเหรอ
เรียกได้ว่ามันคล่องตัวนะครับคือการขับโฟล์คลิฟต์เนี่ยถามว่าขับบางคนไม่เคยขับก็จะมองว่ายากนะครับ
โอเคค่ะ
แต่เมื่อทดลองขับแล้วการทรงตัวการขับขี่ด้วยระบบที่ทันสมัยนะครับระบบพวงมาลัยที่ทันสมัยนะครับแล้วการพลังงานในการใช้งานประหยัดนะครับก็คุ้มค่าแน่นอนครับกับโฟล์คลิฟท์แชมป์ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากจะทราบข้อมูลนะในการเป็นเจ้าของนะครับคนนี้ขอบคุณมากนะ ตัดเครื่องก่อน จบแล้ว ครับนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับนอกจากเป็นช่างด้วยแล้วก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องการดูแลรักษานะครับ คลิปต่อไปนะครับในช่วงต่อไปหรือว่าในในในไลฟ์ต่อไปเออ
หรือใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ ตัวรถเกี่ยวกับการรับประกันเกี่ยวกับของแถมหรือ
ครับ ครับ
สินค้าราคาของเราเท่าไหร่อยากจะให้เราไลฟ์เรื่องอะไรแนะนำมาได้ค่ะ
ครับ เออ ได้ครับผมอ่ะขอเชิญบุ๋มบิ่มมาทางนี้นิดนึงนะครับณตอนนี้เราก็เล่นเกมมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ก่อนขึ้นหัวผู้แชร์นะคะคนที่ขึ้นหัวผู้แชร์ถึงจะได้รางวัลนะคะ
ครับ ครับ
ให้ทายว่าตากับยาย
ครับ
ไปตลาด
ครับผม
ใครอยู่บ้าน
ใครอยู่บ้าน
ครับ
อืม
ให้พิมพ์มาเลยค่ะให้พิมพ์มาเลยนะ
ครับเราจะเริ่มนะจากสิบแล้วเราจะปิดแล้วนะเพราะเราจะดูจากตรงนี้นะครับ
มี ใช่มี ใบให้นะคะมีคนถูกอยู่นะแต่อยากให้แชร์ด้วยนะคะ
อ่า อ่าครับผม
เราจะปิดโดยการ
ให้
เราเฉลยก่อน
อืม
นะเราสิบ เก้า
แปด
แปด เจ็ด
เจ็ด
หก ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์คำถามที่เราถามไปว่า
ตากับยายไปตลาดใครอยู่บ้านคะคุณ
ตากับยายไป
สรุปดูเหมือน
บุ๋ม
คุณตาค่ะ
เออเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
คุณอ่าคุณตาอยู่บ้านค่ะเพราะว่าตาไม่ได้ไปตลาด
ตากับ
ตากลับบ้าน
เออยายไป
แต่ยายไปตลาด
เออ่
อาก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกด้วยนะครับ
ใช่
ตาไปส่งยาย <laughs> ตาไปส่งยาย
แล้วก็ เออไม่
ตากับ
แล้วกลับมา
ตายายไปเองนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์ตั้งแต่แรกและร่วมเล่นเกมร่วมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้ที่
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะสุ่ม
ตอบถูกเราก็ สุ่มแจกเสื้อยืดแบบนี้สามรางวัลนะครับขอบคุณช่างเอี้ยงด้วยกับที่วันนี้มาให้ความรู้เบื้องต้นในการใช้งานของรถโฟล์คลิฟท์แชมป์
จะสุ่มเลือก ใช่
คันนี้นะครับและขอบคุณทีมงานทุกท่านและขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมติดตามอย่าลืมนะต้องการสอบถามข้อมูลเข้าไปเลยนะครับที่
เข้า ชม
Facebook รถโฟล์คลิฟท์
โฟล์คโฟล์คลิฟท์แชมป์เออ
แชมป์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านให้มีความสุขนะหลังจากงานเทศกาลวันแม่ก็ขอให้มีความสุขกับทุกๆวันและในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สิบหกสิงหาคมครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ดูรถโฟล์คลิฟท์ของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่าน
รวยรวยรวย
รวยรวยรวยสวัสดีครับเต้นเต้นเต้น
รวยรวยรวย
เวลาตกค้างคืนห้าพัน
เต้น เต้นที่เต้นเต้นเลย
วิวดีไม่ต้องบอกจัดเต็มไม่โดนหลอกแบบนี้ใช่ไหมจะมั่นใจ
เอาเต้นเลย เอาเลย
อยู่เท่ารักมันควรจะบัตรชั่วคราวพันห้ารับไม่จำกัดเวลาต้องค้างคืนห้าพันวิวดีไม่ต้องบอกจัดเต็มไม่โดนหลอก
เอาเต้นเลย คุกเข่าคุกเข่าให้เต็มที่ เอา
หนูเป็นพริตตี้
แบบนี้ใช่ไหมจะมัดใจเธออยู่
วันนี้หนูเป็นพริตตี้ค่ะ อันนี้คือเสาใช่ไหมคะ
คอยบ้านไฟดับให้ตลับแป้งหาย
ขึ้นขึ้นไปรถขึ้นไปรถขึ้นรถอยู่ข้างหลังเอา
แตกลายของผู้ชายของ
เอามีคนดูอยู่ เร็ว
หักยันเมื่อลืน
ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน
นอนตื่นก็ไม่มีใครเอา
ขึ้นไปสิข้างหลังอยู่ข้างหลังเนี่ย
ให้ทองไม่มีคอให้ผู้ชายเขาหนีขึ้นคานล้านปีชีวิตนี้ไม่มีแฟนเสียเงินเป็นแสนทดแทนที่เธอเทรักเรา